พี่เบิร์ต2เครื่องนั้นกี่ปีแล้ว
โอ้ต้องมี5 ปีดิเพราะว่าเพราะว่าทำไง
เฮ้ยเหรอ งั้นน่าจะพอกันเลยของ
พอกันปะ
เออ
รอบ4 ปีเศษ
ได้เวลาแล้วแหละดอมพี่เบิร์ต
ได้เวลาแล้วล่ะคุณผู้ชมสิ้นสุดการรอคอยของสาวกซัมซุงครับเมื่อคืนนี้ซัมซุงจัดงาน
อะไร
Galaxy Unpacked เปิดตัว Galaxy S25 Ultra สมาร์ทโฟนหรือหลบไปนี่คือ AI Phone รุ่นใหม่ครับล่าสุดมาพร้อม Galaxy AI ผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่ที่ใครก็มีได้ บอกเลยนะคุณผู้ชมรุ่นนี้ จะให้ความรู้สึกเหมือนกับหลุดไปอยู่ในโลกอนาคตเมื่อก่อนเราเห็นแค่ในหนังใช่ไหมที่มี AI เป็นระบบเป็นหุ่นยนต์มาโต้ตอบเป็นผู้ช่วยพูดคุยสั่งการด้วยเสียงได้วันนี้มีอยู่แล้วในชีวิตจริงครับ
แล้วจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะก็คือเราสามารถคุยกับโทรศัพท์ได้ค่ะเอาง่ายๆนึกอะไรไม่ออกบอก AI
ครับ
คุยเล่นก็ได้นะจะถามข้อมูลจะปรึกษางานเฮ้ยถึงขั้นปรึกษาปัญหาชีวิตยังได้อะคุณผู้ชม
โอ้โ
เฮ้ย
อ่ะหรืออย่างเช่นแบบโอ้ยน้ำแข็งเป็น
ห
อ่า
ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะวันนี้จะกินอะไรดีอ่ะอันนี้ก็คุยได้ค่ะ
อ่า
สายมูสายมู
เอาแนะนำสีเสื้อสีมงคลได้สิหรือว่าเอ้ยอยากหยุดแล้วว่า
โอ้
plan ทริปเที่ยวซะหน่อยดีกว่า
ครับ
ช่วยเลี้ยงลูกยังได้ค่ะคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ
อย่างเช่นเวลาลูกถามคำถามเยอะช่วงนี้แบบเลมี่เป็นวัยใช่
เจ้าหนูจำไม่
อ่า
ถามจังเลย
แม่ทำไมไอ้นั่นทำไมไอ้นี่นี่ไงให้ AI ตอบคำถามที่เราไม่รู้ได้นะคะ
โอ
แล้วไม่ใช่ว่าถามไปต้องรอประมวลผลนานนะไม่คุณผู้ชมแต่ละคำถามเนี่ยไม่ต้องรอนานครับเพราะว่า
้
AI พูดปุ๊บจัดการให้ปั๊บด้วยฟีเจอร์ AI สั่งงานข้ามแอปครับ แล้วยังสั่งให้ทำงานข้ามแอปพลิเคชันหลังจากการสอบถามหรือพูดคุยแล้วได้เช่นกันนะ
อืม
เช่นนัดกับเพื่อนทานข้าวแล้วความต้องการของทุกคนคือ108อ่ะ AI นี่ช่วยหาร้านตามความต้องการได้ครับแล้วยังช่วยส่งข้อความต่อให้เพื่อนต่อได้อีกด้วยอ่ะ
ทีนี้สายโซเชียลฟังดีๆฟังทางนี้ค่ะชอบถ่ายรูปใช่ไหมชอบถ่ายคลิปใช่ไหมฟีเจอร์นี้เลยเด็ดค่ะ
ครับ
Best Face คือเลือกหน้าเป๊ะด้วย AI อ่ะ
อ๋อเหรอ
เวลาแชทแต่ละทีมจะเป็นปัญหาไงกล้องใครคนนั้นรอดถูกปะแต่
บางคนหลับตาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ปัญหานี้จะหมดไปแล้วค่ะเพราะว่าเลือกหน้าเป๊ะด้วย AI แค่กดแชะเดียวเนี่ยคือรูปหมู่รูปเดี่ยว AI จะจัดให้แบบหน้าเป๊ะทุกคนแน่นอนถ่ายคลิปนะก็มีฟีเจอร์ Audio Eraser ค่ะคือลบเสียงเลือกลบเสียงที่เราไม่ต้องการออกจากคลิปได้ ส่วนกล้องรอบนี้เนี่ยนอกจากเรื่องซูมแล้วยังมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ใหม่ความละเอียดถึง50ล้านพิกเซลเลยนะคะ
และที่สำคัญรุ่น Ultra เนี่ยจอใหญ่แต่บางลงเบาลงถือก็ถนัดมือครับ4สีมีให้เลือกกันแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลย Titanium Silver Blue Titanium Grey Titanium Black และ Titanium White Silver ครับและยังมีสีพิเศษเฉพาะที่ samsung.com อีก3สีไปเลือกชมได้เลยคุณผู้ชมเข้าเลย
ถ้าเกิดว่าใครอยากมี Galaxy S25 Ultra ใหม่ใช้ก่อนใครเนี่ย จองเลยนะคะวันนี้ฟรีเพิ่มความจุเป็น 2 เท่า มูลค่าสูงสุด 10,000 บาท ใครมีเครื่องเก่านี่ไง พี่เบิร์ตดอม
ครับ
เอาไปแลกลดเพิ่มสูงสุด 5,000 บาทจากราคาประเมิน ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึง 6 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เท่านั้นค่ะคุณผู้ชมดูหน้าจอหยิบมือถือมาเลย สแกน QR code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจองได้เลยนะ ขอบอกว่าช่วงนี้ถ้าซื้อนะ คุ้มสุดแล้วค่ะ อย่าพลาดเลยนะคะ
นี่มี
สแกนหรือยัง สแกนด่วนๆ
เอารุ่นโปรนะ
โอ้โหรุ่นท็อป
รุ่นโปรระดับผมจะมาซื้อ ระดับต้นๆไม่ได้นะครับแต่ดอมต้องระวังเรื่อง best face
ทำไมฮะ
ต้องไปดูตัวจริงด้วยนะครับ
ใช่
8:15 นะฮะเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อยังมีข่าวนะ
ตัวแม่ต้องจัดการหลายอย่าง
ร้านเสื้อผ้าเรื่องลูกงานสามี จริงไหมคะ
จ้า จะเจอเรื่องอะไรก็สนุกที่ได้ทำ
ดื่มแบรนด์มีคาโนซีนทุกวัน
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ที่ปตท.เราเชื่อเรื่องความสมดุลจึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานพร้อมกับการลดคาร์บอนเพื่อให้เรามีความสุขที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
มีประชุมเช้า เพลีย บีรอค่าเพอร์ฟอร์แมนซ์สำหรับผู้มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียมีวิตามิน B รวม 4 และแร่ธาตุรวม 12 ชนิดบำรุงระบบประสาทและร่างกายบีรอค่าเพอร์ฟอร์แมนซ์แนะนำขนาดซอง 2 เม็ด
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
334
ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน 30 นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบ
แล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้มีเงินให้หมุนครับ
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัวช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งปี Power by Mega Sales แกะกล่อง 20 แบรนด์ดัง ทุบราคาหยุดโลกครั้งประวัติการ 25 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์นี้ที่ไบเทคบางนา
ใหม่ Swensen's สตรอเบอรี่นูเทลล่าสตรอเบอรี่สดและนูเทลล่าช็อกโกแลตน่ากินเวอร์ที่ Swensen's
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
พิมเสนน้ำตราโปเชียน บรรเทาอาการคัดจมูก กลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน
ใครที่เปิดมาตอนนี้ต้องหยุดคุณโชคดีมากๆ เพราะ 2 นาทีนี้คุณจะได้สิทธิ์สุดพิเศษ ห้ามเปลี่ยนช่อง แต่ละปีผ่านไปไวมาก ปีนี้ 57 เข้าไปแล้ว ไม่แก่ก็โกหกแล้วค่ะคุณ ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งมาวันหนึ่ง หน้านางเต่งๆ ใสๆ แล้วบอกว่าใช้อะไรบอกมา เขาบอกว่าใช้ครีมกระปุกแดงๆ อ๋อไตรลาจีน่าที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์ ช่วงแรกที่ใช้เนี่ย ไอ้หน้านุ่มชุ่มชื้นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่เคยเชื่อการขายของในทีวี ของมันดีจริงหรือเปล่า เขาจ้างมาพูดก็พูดพูดไป แต่พอได้ลองไตรลาจีน่าจริง ๆ แล้ว โอ้โห ความคิดมันเปลี่ยนมันดีจริงๆค่ะคุณ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยในแนวตั้งนะคะคุณหว่างคิ้วจีบปากล่องแก้ม หรือแนวนอนเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตา มันจะแลดูเบาบางและจางลง ถ้าใครดูอยู่ คุณคือผู้โชคดี เพราะนี่คือ 5 นาทีทองที่จะได้โปรแบบนี้ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ มีแค่ 5 นาทีนี้เท่านั้นใครไวใครได้ โทรมาตอนนี้ที่ 1577 1577 หรือ Line @Trylagina Brand 5 นาทีไม่จำกัดสายค่ะ คุณจะได้ 2 กระปุกใหญ่ 2 พกพา หมดนี่ 9,400 จ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นใช้ได้นาน 3 เดือน วันละแค่ 35 บาทเองของไม่ดีจริงนะ ฉันไม่มาพูดให้เสียชื่อหรอก พูดมาตั้ง 4-5 ปีแล้ว ไปร้องเพลงได้ตังค์เยอะกว่า ลองก่อนแล้วจะรู้ว่ามันดีจริง ๆ ค่ะ คุณโทรมาตอนนี้ที่ 1577 หรือ Line @Trylagina Brand 5 นาทีไม่จำกัดสายค่ะ คุณทั้งหมดนี้ 2,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฉันอาจจะไม่ใช่คนสวย แต่ฉันมันคนจริง ใช้จริง ดีจริง ถึงกล้าออกมายืนยันว่ามันดีจริง ๆ เชื่อฉันคุณต้องลองใช้ เพราะมีแค่ 5 นาทีนี้เท่านั้นนะคะโทรมาตอนนี้ที่ 1577 หรือ Line @Trylagina Brand 5 นาทีไม่จำกัดสายค่ะ 2 กระปุกใหญ่ค่ะ 2 พกพา หมดนี้ 9,400 ตอนนี้จ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้นที่ 1577 ค่ะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 1 เมษายน 2568
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิด
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
ไหนเสื้องานแฟนมีตเย็นนี้
ซักแล้วจ้า
ยังไม่นับอยู่เลยอะ
ทำไงดีอะ
ลองนี่เลย
โอโมพลัสเฟรชบูเก้ที่มี Dual Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน 4 สัปดาห์ มั่นใจสะอาดหอม
โอโมพลัสซื้อ1ฟรี1วันนี้ถึง 29 มกราคม 2568
ฟันผุเยอะเลย ของเราก็เยอะเหมือนกัน
คุณชัยมงคลเชิญห้อง2ค่ะ
พ่อเธอปะ <laughs> ไปพ่อ ทุกวันนี้ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้นต้องแปรงให้ถูกก็พ่อบีบน้อยไปผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรง คอเกตช่วยป้องกันฟันผุด้วยแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณ2
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ Swensen's สตรอเบอรี่นูเทลล่าสตรอเบอรี่สดและนูเทลล่าช็อกโกแลตน่ากินเวอร์ที่ Swensen's
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัวช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
New Honda HR-V eHEV. Life always progresses.
เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาริเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
อีกกว่าพันล้าน playlist ที่เข้าใจคุณ Spotify
เส้นทางความฝันของเราอาจมีมากกว่าหนึ่งว่าไหม ฝันอยากเป็นอินฟลูสายเที่ยวไปแบบเหนือสุดใต้สุด อีกฝันก็เปิดคาเฟ่เก๋ๆแบบไปเสิร์ฟลูกค้าถึงที่ <laughs> แล้วก็ photographer สุดเท่ลุย capture ทุกอย่าง ไม่ว่าเส้นทางฝันจะเยอะแค่ไหน ก็เติมทุกความฝันให้เต็มถัง ด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ เติมน้ำมันทุก 800 บาท รับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง 10%ที่ปั๊มบางจากและคาลเท็กซ์ถึง 31 พฤษภาคม 2568
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 แจกหนักต่อเนื่องแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันอีก 300 คันแจกทองล้านทุกเดือนอีก 10 รางวัลรวมมูลค่ากว่า 26 ล้านบาทแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการถึง 8 พฤศจิกายน 2568 สนับสนุนโดย New Nissan Almera 1.0 ลิตรเทอร์โบ แรงจริงจัดให้ เนสวิต้าไฟเบอร์สูงพลังงาน100 แคล ลองเลย ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
สหอในค่ายที่